สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับหนุ่ยซ่า Channel วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา Upgrade Ram All in One นะครับ เป็น Lenovo ผมทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก เครื่องทั้งหมดที่ต้อง Upgrade นะครับ ตอนนี้ก็ Upgrade มาได้ ยี่สิบห้า เครื่องแล้ว เหลืออยู่เครื่องสุดท้าย อัปเกรดเพิ่ม ram พร้อมกับลง Windows นะครับ เป็น All in One Lenovo V ห้าสิบ A ขีดสองสอง IMB ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแกะ แกะเครื่องแล้วก็ Upgrade Ram นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หน้าตาเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องเอาขาออกก่อนนะครับ เอาขาแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้น แล้วก็ยกออกได้เลยตัวเครื่องก็จะหนักๆหน่อย ต่อไปก็ตรงจะมีน็อตอยู่นี่นะครับ หนึ่งตัว ให้เราหมุน หมุนตามลูกศรนะครับ ลูกศรก็ให้หมุนลง ก็หมุนลงตามลูกศรเลยนะครับ หมุนเสร็จก็ไอจอก็จะดันออกมาประมาณนี้ หมุนออกมาครับ ต่อไปก็งัดด้านบนก่อนนะครับ นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นเลยครับ จะขึ้นนะครับ จอจะงัดขึ้นมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ <coughs> มาด้านข้างครับ ด้านข้างเราก็เนี่ยลองเอา จะเราจะใช้เป็นเอประมาณนี้ครับ ที่ที่งัดเรา ก็จิ้มเข้าไปเลยครับ ค่อยๆนะครับ อย่าให้มันโดนขอบจอ ว่าโดนโดนถ้าโดนขอบจอโอกาสจอแตก จะประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไป ครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆวางลง แล้วก็ งัดขึ้นมา นี่ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการถอด ฝา <coughs> ต่อไปก็จะ ถอดลำโพงเราก็ดึงดึงขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ เพื่อ <coughs> แล้วมันจะเอจะทำให้สะดวกเวลา เราหมุนน็อตออก น็อตหมุน หมุนน็อตออก
เราก็จะไปมอง โดเรมอน เอาไอ้น้ำปันบ่
หืม
เอ้ยเลี้ยงน้องแน่ไปเฮ็ดซอยตั้งโดนงูโปรแกรมมันก็ลงให้เลี้ยงมันแน่
<laughs> โอ้ยเขาเขากินเป๊ปซี่แล้ว
ที่โตน้อง เอาอยู่บ่
ไม่เอา
ไม่เอาก็เงินมาถ้าไม่เอาก็เงินมา ว่าเอากระเสียเงินเอากระเสียเงิน
เนี่ยครับ หมุนน็อตออก
ไอ้ไอ้บอยนี่ หลักๆเราต้องติดด้วยเหรอวะ
ติดสิ
ติดข้างในเหรอ
ติดหลังเครื่อง นะครับ พอหมุนน็อตเสร็จ หมุนน็อตเสร็จเราก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออกก่อน ต่อไปก็ ต่อไปก็ถอดพัดลมนะครับ ดึงขึ้นเลยนะครับ นะครับ เราจะเพิ่ม ram ตัวนี้ ตัวนี้เขาน่าจะสเปคมันน่าจะมี เอส เอส ดี มันด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เป็น เอ็ม ทู แรม ตัวเดิมมีอยู่แล้วแปดนะครับ ตัวนี้ก็เราใส่ไปอีกแปด เป็นของ ADATA ครับ ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็กดลง ไปก็ใส่ซิงค์พัดลมคืนครับ เสียบพัดลมให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าลืมแล้ว มันจะได้รื้ออีกรอบหนึ่ง แล้วก็หมุนน็อตคืนครับ
ใช่ละ ยำหมกม่วงว่าหั่นนี่
หืม
ชาพาแซ่บเมนูแรก
<laughs> เออโอ้ยลืมเลย
ยำหมกม่วง
ลืมเลยหนุ่ยซ่าพาแสบ
ยำมะม่วง
หมุนน็อตคืนให้ครบนะครับ ที่ถอดออก รอดนะครับ แกะมาทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ตั้งแต่เมื่อวาน ไม่แตกสักตัวครับ อาจจะแตกตัวสุดท้ายก็ได้นะครับ ถ้าแตกตัวสุดท้ายงานเข้าเลยครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงเราก็เสียบคืน อ่า ขั้นตอนนี้ ใส่ฝาครอบ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ ตอนตอนกด มีโอกาส แตกได้ ก็กด เอาข้าง เอาข้างบนกับข้างล่างเข้าก่อนก็ได้ครับ กดลงมา คือข้างบน ข้างบนกับข้างล่าง กดเข้าให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ เสร็จแล้ว <coughs> เวลากดเรากดจากข้างหลังนะครับ ไม่ ไม่กดข้างหน้าจอ ว่ากด ถ้ากดข้างหน้าโอกาสจอแตกจะสูงมาก นะครับ ค่อยๆกดครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีถอดอัปเกรด ถอดจอ Upgrade Ram ก็ไม่แตกครับ เครื่องสุดท้ายผ่านไปด้วยดี โอเค เราก็ใส่ขา เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับการ Upgrade Ram All in One นะครับ Lenovo ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ วิธีแกะหรือวิธีอะไรถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่ยซ่า Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ